สวัสดีค่ะ ทานส้มตำด้วยกันจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราตำส้มตำใส่เส้นสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็มีแหนมด้วยจ้ะ แล้วก็มีผักต่างๆนะคะ พอได้แกล้ม เจอกันอีกแล้ว อาทิตย์หนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งเนาะเราชาวยูทูบ ได้ยินความกรุบความกรอบไหมทุกคน บางทีมันก็อยากนึกกินส้มตำเนาะยิ่งร้อนๆอย่างเงี้ย ตอนนี้ที่กรุงเทพฝนโรยรินอยู่นะคะ แบบรินนิดๆค่ะไม่เยอะ รู้สึกว่า ช่วงนี้ฝนตกทั่วประเทศนะคะ เหนือใต้ออกตกอีสานกรุงเทพตกหมดเลย ตกทั่วไทยค่ะ รู้สึกว่าอัดคลิปลง YouTube ทีไรแบบ วันนั้นจะเป็นวันที่ยุ่งทั้งวันเลยค่ะ แล้วทีนี้หัวก็ฟูสภาพเหมือนคนไม่ได้อาบน้ำอ่ะทุกคน นั่นแหละ กรุบกรอบมะละกอซื้อมาลูกหนึ่ง60 บาทนะทุกคน ผักที่เราอยู่มันแพงหน่อยนะทุกคนนะ มันจะเป็นแบบรถเข็นเนาะเอามาตั้งราคา20 30 40อย่างพวกกินใบอย่างเงี้ยกำละ20ได้อยู่ 7-8 ต้นแต่เนี่ยสะระแหน่อย่างเงี้ย ต้นหอมก็ 5-6 ต้นกำละ20ได้เท่านี้ แบบซื้อกำหนึ่งแบบกินได้พออิ่มอะทุกคน ผักอันนี้หอมป้อม มีใครเหมือนเราบ้าง กินส้มตำแล้วชอบใช้ตะเกียบ มันได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งอะทุกคน ติดแล้วอะ 3-4 วันมาเนี่ย กรุงเทพแบบร้อนมากจริงนะทุกคน ร้อนแบบอบอ้าวอะจ้ะ ก็สมควรที่ฝนมันจะตกนะ ถ้าร้อนแบบเนี้ยฝนตกตลอดแหละกรุงเทพ อันนี้ผักริมระเบียงเรานะทุกคน ดูความอวบมัน เพาะใส่กระถางไว้ พอได้กินจ้ะ จะได้ไม่ต้องซื้อเขา กรุงเทพซื้อทุกอย่างก็ไม่ไหวทุกคน ทำงานค่าแรงไม่เท่าไหร่ มาซื้อผักกินข้าวกินเงี้ย มื้อละ80 60 70เหมือนจะน้ำจะขนมอีก ไม่มีตังเก็บหรอกทุกคน บอกเลย อยากจะทำคลิปยาวบ่อยๆนะทุกคน แต่แบบ ไม่รู้ทำอะไรกินดีอะที่แบบ มันออกมาหน้าตาสวยๆแบบเนี้ย เหมือนส้มตำมันยังมีแบบ มีผักมีสีแดงๆเนาะ มันจะได้น่าดูไปด้วยไงกินไปแล้วก็ดูผักอะไรเงี้ย อีกหนึ่งเมนูคือน้ำพริก น้ำพริกก็น่ากินนะ ต้องมีผักหลายๆอย่างเนาะมะเขือต้มเงี้ย แตงกวา ผักลวกเงี้ยมากินกับน้ำพริกปลาทูเนาะเดี๋ยววันหลังนะทุกคนนะ ถ้ามีเวลาเราจะทำ เอาผักกัน เอามากินให้หมดเลย สะระแหน่
อ้าว ซื้อตำ
เอ้าจริงเหรอ
ซื้อตำขนมจีนมา
ไม่บอกอ่ะ เออก็ไม่มีขนมจีนจริงนั่นแหละ
กินด้วย กินด้วย
แล้วก็เก็บมาไปลูกไป ไปเอาน้ำให้แม่ก่อนไป
อ้ามอะไรคะ
น้ำเปล่าค่ะ
โครกไหม
ไม่เอาโค้กค่ะ
เพื่อสร้างสีสัน อ้ามโครกมันหิว
น้องออมเนียขอจอยด้วยทุกคน
อยากสีปลาร้าก่อนเนาะ
<laughs> บางทีเราก็เดาใจเด็กๆไม่ได้นะว่าเขาอยากกินอะไร บางทีพอทำเขาก็ไม่กินด้วยก็เสียของอย่างเงี้ยก็เลย ทำกินของเราเองบางทีก็ทำกินของเขาเองค่ะ ไข่เจียว ถ้าเขาอยากกินอะไรอย่างอื่นเขาก็ไปสั่งเอาอะไรเงี้ยในแก้วอะไรเงี้ย เราไม่อยากเสียของอ่ะทุกคน ถ้าทำอะไรคือต้องกินให้หมดนะ ขอบคุณค่ะ ออม เมตตาไปไหน
ไม่อะไรกับพ่อ
แล้วส้มตำเหรอ
ก็ของหนูไง
นะตอนนั้นก็เอามากินตรงนี้ แกะออกใส่จานลูกถ้างั้นอืดนะเส้นอ่ะมันจะไม่อร่อยค่ะ
แกะใส่เลยไหม
ไม่รสชาติมันคนละเรื่องกัน
อุ้ยน้ำแม่ไปซื้อข้างในซอยสี่
อ่ะลูกอ่ะ
ไปซื้อร้านข้างในซอยสี่มา ใส่ไป นี่
แม่คลิปวิดีโอ
หอมปลาร้ามากแม่
หนูก็ไม่บอกแม่ว่าหนูอยากกินส้มตำ
เห็นแม่ทำผักไง หนูก็ด่า
เอามาวางนี่เอาผักวางนี่
โอเค
มันจะได้มีสีสันหน่อย มันจะน่าดู
แม่หนูจะบอกเลยนะหอมมากปลาร้าร้านนี้คือหนูมันมี2ร้านติดกันใช่ไหมข้างในซอยสี่เดินเข้าไปร้านนี้มันเตะจมูกสุด45 บาทเอง
ทุกคน ส้มตำตำซั่วน้องออมไปซื้อมา ก็ไม่ยอมบอกเรานะว่าอยากกิน
แม่กระถินให้ด้วยนะ
ดูละ อันนี้แบบไม่ได้เตรียมอะไรนะทุกคนนะ นึกอยากทำกินแล้วก็ทำไปเลยทุกคนแต่ละวันไม่ได้ทำเมนูอะไรจริงๆนะ
ส้มตำคือ the best สุด
มา No just leave it there. <laughs> ทำไงดีอะหนูนะ ถ้าเห็นเองดีกว่าน่ารักว่ะ <laughs> ห้องเล็กๆเนาะทุกคนเนาะอยู่แบบ แออัดกันหน่อยอะนั่งกินแบบนะ
อุ้ย
อะไร
ตะเกียบ
ตะเกียบอยู่ตรงนั้นไงหนูตรงน้ำมันอ่ะดูสิ
ร้อนมากเลยแม่
ทำไมไม่เห็นหนูอ่ะ
ไม่เอาไม่ต้องเห็น ไม่อยากเห็น อืมอืมอืม
เออได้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 ไม่ต้องไม่ต้องค่ะ พอแล้ว เอาเนี่ย
เค็มอยู่นะ แอบเค็มนะแต่เค็มเลย
ชิมหน่อยนะหนูนะ
ไม่แอบหรอกเค็มเลย
ทุกคนดูดิ ทั้งบ้านอ่ะ ชอบเอาตะเกียบกินส้มตำ
Met gone home.
เฮ้ย make video on YouTube เอ๊ะส้มตำเหม็นคาวอ่ะ
ปลาร้าเขาเป็นต้มไง
ต้มเหรอ
อืม
นี่ต้มของแท้ปลาร้าขวด ต่างกันกับอันนี้อยู่เอ้าน้องอองเขาชอบฉีกปลาร้าทุกคนพอๆกันอันนั้นน่าจะกินที เพื่อนซื้อมาให้จากจังหวัดเลยอ่ะกิโลหนึ่งอ่ะทุกคนปลาร้าปลากระดีอ่ะทุกคน โอ้
น้ำลายหยดเลย
อืม <laughs> กินส้มตำแม่ต้มสปาเกตตี้ใส่เพราะว่ามันจะได้อิ่มท้องด้วย มีคาร์โบไฮเดรต มีอะไรแบบถ่วงท้องไปด้วยพวกแป้งเนี้ย
Can I talk to you?
Yeah.
Can I put, will these go in the washing machine?
Yeah, you can do that.
Because they're really dirty.
I got that from hotel, I remember that.
They're nice, I like them.
โอ้ยทุกคน
And go back and get another pair.
<laughs> The boss always ask me to come back. <laughs>
I just
He tell my friend to invite me too. To go back to work.
You don't want to do that.
Back eight.
No, well, you do without backache. How is your back now? Is it a bit better?
Have to do more exercise.
You peel me both.
ไม่ฉีกให้แม่หน่อย Have fun นะ Be careful. Enjoy.
Righto. I see you.
Here. Lock the door, please.
No.
อ้าว Alright. Okay.
It's open anyway.
ตอนเราหิวอ่ะทุกคน ไม่มีใครกล้ามายุ่งกับเรานะ เพราะว่าเราจะหิวอ่ะ <laughs> รู้สึกอิ่มอ่ะ มะละกอพันธุ์นี้แบบกรุบกรอบ เค็ม ส้มตำ40 50 60อ่ะแถวเนี้ย <clears throat> แถวที่เราอยู่อ่ะทุกคน
เอา45นะ ข้างหน้าก็50ข้างหลังก็50
ราคาประมาณนี้แหละ ก็พอซื้อได้อยู่ แต่มันก็
60ไม่ค่อยเห็น
จะอร่อยบางร้านทุกคน ตำเองก็ใช่ว่าจะอร่อยนะ <laughs> ตำเองก็ไม่อร่อยเหมือนกัน
อือหือผักชีก็ไม่บอก
แล้วพอหายอยากค่ะ อันนี้น้องออมนี่ทุกคน วันนี้นางหยุดเรียน นางก็เลยอยากเข้ากล้องด้วย <laughs> เราได้เส้นสปาเกตตี้ก็พอดีแหละ มันถ่วงท้องเราไงทุกคน เหมือนกินข้าวไปด้วยจ้ะ กินข้าวกับส้มตำมันเป็นแป้งเนาะ ต้มใส่ไปกำหนึ่งจ้ะก็อิ่มอยู่ หนูไม่เอาหรอก แม่อัดคลิปอยู่ ไม่เล่นโทรศัพท์อะหรอกนะ
ผมอยากกินว่ะ แม่เอาต่อปลาร้าอยู่เลย มีไหม เออขอบคุณมาก
หมดแล้ว แล้วเราก็อิ่มแล้วด้วยนะทุกคน ไม่ไหวแล้วทุกคน พริก3 เม็ดแต่เผ็ดเวอร์ วันนี้แบบสีสันน่าทานทั้งแดงชมพู ทั้งเขียวดูดิ น่ากินไปหมด เดี๋ยวเราขอ ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนที่ดูคลิปย้อนหลังนะคะ แล้วก็ ฝากติดตาม YouTube ช่อง กินทั่วทีป กับนัท Channel ทั่วทีปกับนัท Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ